สวัสดีค่ะคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่เว็บไซต์ดีๆกับ food travel dot ที วี นะคะ วันนี้เมนูที่เราจะทำนะคะ ก็รสแซ่บแน่นอนค่ะ นั่นก็คือเมนูต้มยำปลาทูนะคะ ไปดูส่วนผสมกันก่อนค่ะ ส่วนผสมนะคะ วันนี้จะมีเห็ดฟางค่ะ น้ำซุปไก่นะคะ และเครื่องต้มยำซึ่งได้แก่ ผักชีฝรั่งค่ะ ตะไคร้ รากผักชี หอมแดง ข่า ใบมะกรูด และพริกขี้หนูสวนนะคะ อันนี้คุณผู้ชมจะต้องไปทุบก่อนนะคะ จะได้ออกมาเป็นแบบนี้ นี่ตามด้วยเครื่องปรุงจะมีน้ำตาลทราย มะนาว น้ำปลา เกลือ และสุดท้ายก็คือปลาทูสดๆแบบนี้ค่ะสำหรับขั้นตอนในการทำนะคะ อย่างแรกนะคะ คุณผู้ชมจะต้องนำน้ำซุปนะคะ ไปตั้งไฟไว้ให้เดือดก่อน ระหว่างนี้เราก็จะต้องมาเตรียมผักนะคะ หั่นผักชีฝรั่งนะคะ รากเนี่ยเราไม่เอาก็เอาแยกไว้นะคะ หั่นท่อนนะคะ ประมาณสองนิ้วนะคะ ตามด้วยตะไคร้นะคะ ตะไคร้หั่นเฉียงนะคะ ทีนี้ตะไคร้เนี่ยเป็นผักที่ค่อนข้างจะเนื้อแข็งนะคะ เวลาคุณผู้ชมใช้มีดนะคะ จะต้องจับให้แน่นๆเลยนะคะ ไม่งั้นเนี่ยมีดอาจจะปลิ้นแล้วก็บาดโดนมือเราเองได้นะคะทีนี้รากผักชีนะคะ เวลาใช้เราจะต้องทุบก่อนนะคะ ตามด้วยข่านะคะ หั่นเฉียงเช่นเดียวกันนะคะ เป็นผักเนื้อแข็งเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นจะต้องใช้แรงนิดนึงหอมแดงนะคะ ทุบเช่นเดียวกันค่ะ ทุบเล็กน้อยพอนะคะ ไม่ต้องให้แตกมากนะคะและใบมะกรูดนะคะ ก็เวลาจะฉีกใบมะกรูดอย่างรวดเร็วนะคะ จับตรงด้านก้านแบบนี้นะคะ และรวบใบเข้าสอง สองใบ แล้วก็ฉีกแบบนี้นะคะ ก็จะได้ออกมาอย่างนี้ง่ายนะคะ เดี๋ยวเราเตรียมผักเสร็จแล้ว เราก็จะทำในขั้นตอนต่อไป คือการต้มปลาทูนั่นเองค่ะ และตอนนี้นะคะน้ำซุปไก่ที่เราตั้งไฟไว้ก็เดือดแล้วนะคะ เราก็จะต้องมาใส่เครื่องต้มยำนะคะ อย่างแรกจะเป็นพริกขี้หนูสวนค่ะ ตามด้วยหอมแดงนะคะ รากผักชีค่ะ ข่า ตะไคร้ สำหรับผักชีฝรั่งนะคะ และก็ใบมะกรูดเนี่ย เราจะใส่ในตอนท้ายๆนะคะ เพื่อที่สีของเขาเนี่ยจะได้ยังสวยอยู่แบบนี้นะคะ ทีนี้เราก็จะต้องตั้งไฟให้เครื่องต้มยำของเราเนี่ยเดือดแล้วก็มีกลิ่นหอมขึ้นมาซะก่อนนะคะ ต่อไปนะคะเราจะปรุงรสนะคะด้วยน้ำปลาค่ะ เกลือนะคะ น้ำตาลทรายค่ะ และสำหรับน้ำมะนาวนะคะ ใส่ตอนที่ปิดไฟแล้วเท่านั้นนะคะ ทีนี้เราจะใส่เห็ดฟางค่ะ คนนะคะให้เครื่องปรุงเนี่ยผสมเข้ากันดีนะคะ และสำหรับปลาทูนะคะ วิธีเลือกปลานะคะ สังเกตดูง่ายๆคือตาต้องแดงแบบนี้นะคะ และเหงือกของปลาก็จะต้องแดงนะคะ แสดงว่าปลาที่คุณผู้ชมซื้อมาสดแน่นอนนะคะ ทำความสะอาดปลาเสร็จแล้วจะต้องผ่าท้องแบบนี้ควักไส้ออกด้วยนะคะ เราถึงจะมาทำน้ำแกงแบบนี้ได้นะคะ และเวลาทำปลาจะต้องรอให้น้ำแกงเดือดก่อนนะคะ ถึงจะใส่ลงไปได้ไม่งั้นเนี่ยคาวแน่ๆค่ะ ตอนนี้ต้มยำของเราก็เดือดแล้วนะคะ หย่อนน้องปลาทูลงไปเลยค่ะ จากนี้นะคะจะต้องลดไฟให้อ่อนสุดเลยนะคะ ห้ามเดือดนะคะ และปิดฝาทิ้งไว้นะคะ เดี๋ยวตัวปลาทูเนี่ยเขาจะสุกเอง แต่ถ้าคุณผู้ชมใช้ไฟแรงเนี่ย เนื้อปลานะคะจะเละทั้งหม้อเลยนะคะ เพราะฉะนั้นใช้ไฟอ่อนสุดห้ามเดือดนะคะ ต้มต่อไปประมาณ สิบ นาทีนะคะ ปลาก็จะสุก เดี๋ยวมาทำในขั้นตอนต่อไปค่ะ พอครบ สิบ นาทีแล้วนะคะ คุณผู้ชมจะต้องใส่ใบมะกรูดนะคะ แล้วก็ผักชีฝรั่งค่ะ คนเบาๆนะคะ ระวังปลา เราไม่อยากให้เนื้อปลาทูของเราเนี่ย เละนะคะ เพราะฉะนั้นจะต้องระวังมือ เสร็จแล้วก็ปิดไฟเลยนะคะ ทีนี้ขั้นตอนสุดท้ายก็คือปรุงรสด้วยน้ำมะนาวนั่นเองค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะจัดเสิร์ฟกันเลยค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะสำหรับต้มยำปลาทูร้อนๆค่ะ เราจะตักปลาทูนะคะ ใส่ชามไว้ก่อน อันนี้คุณผู้ชมจะเห็นเลยนะคะว่าถ้าเราต้มด้วยไฟอ่อนนะคะ ตัวปลาทูเนี่ยเขาก็ยัง เป็นปลาทูอยู่เหมือนเดิมนะคะ ถ้าใช้ไฟแรงเนี่ยเนื้อปลาเนี่ยจะหลุดออกจากตัวปลาหมดเลยนะคะ นั้นจะต้องระวังเรื่องการใช้ไฟ ตักเห็ดนะคะ ใส่ลงไปด้วย เติมน้ำซุปสักหน่อยนะคะ แค่นี้ก็พร้อมรับประทานกับข้าวสวยร้อนๆแล้วนะคะสำหรับต้มยำปลาทูนะคะ อย่าลืมนะคะ มีข้อสงสัยใดๆเกี่ยวกับการทำอาหารนะคะ ก็ไปพูดคุยที่เว็บบอร์ดของ Food Travel นะคะ ลาไปก่อน อย่าลืมค่ะ ควรถลิวกินเที่ยวไทยไปกับ Food Travel ค่ะ